ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน หรือชื่อจริงว่าสุพัฒน์ชูแก้ว เป็นนักมวยไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในวงการมวยไทย และคิกบ็อกซิ่งระดับโลกซุปเปอร์บอนเป็นที่รู้จักจากการเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรายการ onechampionship ในรุ่นเฟเธอร์เวท โดยเฉพาะหลังจากที่เขาสามารถชนะน็อกจอร์จิโอเปโตรเซียนนักมวยคิกบ็อกซิ่งชื่อดังจากอิตาลีในปี 2021 ได้ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ถูกจับตามองที่สุดในโลก ซุปเปอร์บอน สิงห์มาวิน เกิด 16 สิงหาคม 1990 บ้านเกิด จังหวัดพัทลุง ประเทศไทย สังกัดค่าย สิงห์มาวิน ซุปเปอร์บอนเริ่มต้นการฝึกมวยไทย ตั้งแต่อายุยังน้อย และสามารถก้าวเข้าสู่การชกในระดับอาชีพได้อย่างรวดเร็วก่อนที่จะขยายความสำเร็จของตนไปสู่เวทีระดับนานาชาติ โดยเขามีชื่อเสียงจากเทคนิคการชกที่แม่นยำทักษะการออกอาวุธที่หลากหลาย และความสามารถในการอ่านจังหวะการต่อสู้ทำให้เขาสามารถคว้าแชมป์หลายรายการทั้งในประเทศไทย และระดับโลก นอกจากความสำเร็จในฐานะนักมวยไทย และคิกบ็อกซิ่งซุปเปอร์บอนยังได้รับการย้องในด้านความมุ่งมั่น และการฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อพัฒนาฝีมือของตัวเองอยู่เสมอ